นั่นนั่นมันใครกันนะททำไมเขาปรากฏตัวออกมาจากตรงนั้นได้ ขอบเขตนักบุญ ขอบเขตนักบุญทำไมถึงสามารถเข้ามาในอาณาจักรเทียนหวูได้ เขาอยู่ในขอบเขตนักบุญจริงๆอย่างนั้นเหรอไม่น่าแปลกใจเลยที่กลุ่มพันธมิตรแห่งแสงจะได้รับผลประโยชน์มากมายมหาศาลแท้จริงแล้วเบื้องหลังของพวกเขามีคนที่อยู่ขอบเขตนักบุญนี่เอง คนต่อไป ต่อไปทุกคนไม่ต้องเรียกเฟิงห่าวแล้วเรียกเฟิงห้าวแทน ผู้นำพันธมิตรแห่งแสงพวกเจ้ายังกล้าสู้ต่ออยู่ไหมล่ะ ท่านปรมาจารย์ตระกูลเฟิงรอบนี้ตระกูลเฟิงของพวกท่านเป็นฝ่ายชนะต่อไปเป็นรอบที่สองเจ้าพร้อมหรือยัง รอบที่สองอย่างนั้นเหรอตระกูลเฟิงของเราเกรงว่าพวกเจ้าจะไม่มีใครสามารถสู้คนของเราได้ เจ้าจะไม่เสียใจภายหลังใช่ไหม
ท่านแม่ดูนั่นสิท้องฟ้าถูกแยกออกมาเจ้าค่ะ
ฮะนี่นี่มัน คารวะท่านผู้อาวุโสบรรพบุรุษ
คารวะผู้อาวุโสบรรพบุรุษ
ลุกขึ้นได้แล้ว ช่างเป็นพลังที่ทรงพลังยิ่งนัก ดูเหมือนว่านั่นคือทั้งหมดของเจ้าแล้วสินะ เอาแล้วเด็กคุยกันไม่รู้เรื่องเอาคนเก๋มาคุยกันแล้ว
นั่นมันบรรพบุรุษของตระกูลเฟิงนี่
ท่านบรรพบุรุษขอบคุณที่ท่านมาช่วยเหลืออืมทุกคนลุกขึ้นได้ เจ้าคือคนที่กีดขวางแสงสว่างของข้าที่จะนำพาโลกนี้ไปสู่สันติสุขใช่หรือไม่ อะไรนะเจ้าจะพาโลกนี้ไปสู่สันติสุขอย่างนั้นเหรอคนของพันธมิตรแห่งแสงของเจ้าปฏิบัติต่อคนบนโลกใบนี้เยี่ยงหุ่นเชิดและทาสเจ้ารู้ตัวไหม ถ้าเจ้าไม่เห็นด้วยกับแนวทางของพันธมิตรแห่งแสงของข้าเช่นนั้นชายชราก็ไม่มีอะไรจะพูดอีก เจ้าไม่คู่ควรที่จะเป็นผู้คนแห่งเชื้อสายพระเจ้าของข้า ปล่อยให้ข้าจัดการชายชราผู้นี้เอง ท่านบรรพบุรุษโปรดใช้สิ่งนี้เถิดเอ๋ เอ๊นี่มันดาบสังหารเทพใช่แล้วขอรับนี่คือดาบสังหารเทพ ดาบแห่งจักรพรรดิดาบแห่งจักรพรรดิของตระกูลเฟิงได้กลับมาแล้ว ดาบแห่งจักรพรรดิของตระกูลเฟิงมันได้หายไปนานแล้วไม่ใช่หรือแล้วมันมาปรากฏอยู่ที่นี่ได้ยังไงกันเป็นไปได้ไหมวะตระกูลเฟิงสอนดาบจักรพรรดินี้มาตลอด ดาบจักรพรรดิของตระกูลเฟิงได้กลับมาแล้วข้าขอดูซิว่าจะมีใครหน้าไหนมันกล้ายุยุตระกูลเฟิงอีกไหม พันธมิตรแห่งแสงข้ามาแล้ว ฮิฮิฮินั่นมันก็แค่ดาบจักรพรรดิมันจะมีน้ำยาอะไร